สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Nuple Channel นะคะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ มาถึงดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำแล้วนะคะ ธาตุสุดท้ายสำหรับรอบนี้ค่ะ คือวันที่ 16-28 กุมภาพันธ์ 65 นะ มาดูกันว่าหลังวาเลนไทน์มาเนี่ยชาวธาตุน้ำความรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากล หรือว่าโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่จะไม่ตรงกับของไทยนะคะ ก่อนดูเช็ควันที่ดูก่อนค่ะว่าคุณเกิดในราศีธาตุน้ำเนอะกรกฎพิจิกมีนตามช่องของเปิ้ลหรือเปล่า เปิ้ลจะระบุวันที่ไว้ที่ใต้คลิปนะ ถ้าใช่คุณสามารถดูได้ หรืออีกอันหนึ่งคือคุณสามารถดูตามลัคนาเนอะซึ่งวิธีหาเปิ้ลแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ หาไม่ยากเลย แต่ต้องมีเวลาเกิดนะ ถ้าคุณมีเวลาเกิดสถานที่เกิดเป๊ะๆคุณสามารถหาลัคนาของคุณได้ แล้วเปิ้ลก็แนะนำว่าดูลัคนาก่อน แล้วก็ดูดาวอาทิตย์ ซึ่งดาวอาทิตย์ก็คือวันเกิดคุณนั่นแหละนะสองอย่างนี้ก่อน แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็สามารถดูได้ เพราะว่าคลิปนี้เป็น general reading นะคะ ใครมีปัญหาจริงจังต้องตัดสินใจแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวนะ เพราะมันจะเป็นการเฉพาะเจาะจงดวงของคุณ การดูแบบนี้คือดูแบบสบายๆ ดูให้กำลังใจ ดูแบบว่าเหมือนแบบดูสนุกสนุกอะไรอย่างงี้นะ เพราะมันเป็นภาพรวมมาก อย่าไป take serious ในการที่จะเอามาตัดสินใจอะไรจริงจังมาก แต่ถ้าดูเป็นแนวทาง guideline ยินดีมากเลยนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ ชาวธาตุน้ำในช่วง 16-28 กุมภาพันธ์เนอะว่าความรักของคุณจะเป็นยังไง เริ่มต้นกับไพ่สุขีก่อนเนอะ energy รวมๆเลยค่ะ คนธาตุน้ำนะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะ energy รวมๆของคนธาตุน้ำเลยค่ะ คุณเป็นยังไงบ้างมา1ใบนะคะ ในช่วง 16-28 กุมภาพันธ์ ว้าว สัมผัสพิเศษ ช่วงนี้คุณจะมีเซนส์ต้องบอกงี้นะ จริงๆแล้วคนธาตุน้ำเป็นคนที่มีเซนส์อยู่แล้วนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนราศีมีนกรกฎหรือพิจิก คือคุณจะมีแบบทำไมไม่รู้ แต่ละคนอาจจะมีเซนส์ไม่เหมือนกัน บางคนฝัน บางคนอยู่ๆก็รู้สึกว่ามันต้องเป็นแบบนี้ หรือบางคนก็เหมือนมี inner voice อะนึกออกปะอยู่ๆก็มีเสียงบอกว่าแบบนี้ หรือว่าคุณมักจะเหมือนแบบ ถ้าคุณเป็นนะก็จะบอกงี้คุณมีความเหมือนละมุนละไมใช่ไหมคุณจะจับความรู้สึกของคนรอบตัวได้ง่าย เพราะฉะนั้นคุณจะรู้ว่าคนนี้มาดีมาไม่ดี มีหลายครั้งที่คุณอาจจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าแบบเฮ้ยคนนี้ไม่น่าคบ ซึ่งมันก็จะไม่น่าคบจริงๆนึกออกปะคือคุณจะมีเซนส์และช่วงนี้ค่ะ 16-28 ไม่ว่ามันจะมีเซนส์อะไรเข้ามาขอให้คุณเชื่อเซนส์ของคุณ คือคนธาตุน้ำอะเราแบบโอเคมันต้องใช้เหตุผลเนอะแต่ว่าเราก็มักจะมีอะไรไม่รู้ที่ทำให้เราเหมือนไม่ได้ใช้เหตุผลนะแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกในการตัดสินใจอย่างเงี้ยบ่อยๆ เพราะฉะนั้นช่วงนี้มีสัมผัสพิเศษแน่นอนนะ ไม่ว่าจะมีอะไรคุณให้คุณเชื่อเซนส์ของคุณเองนะ เรามาเริ่มต้นกันที่คนโสดก่อนนะ คนโสดนะเป็นยังไงบ้าง ขอ5ใบให้คนโสดค่ะในช่วงวันที่ 16-28 คุณอาจจะเจอคนที่แบบว่าเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าพิเศษหรือคนที่แบบเข้ากันได้มีแบบอะไรที่มันซิงก์กันแบบนี้ก็ได้นะถ้าเกิดไม่ใช่ตัวคุณเองอะก็อาจจะไปเจอคนที่รู้สึกว่าเอ้ยทำไมมัน connect กันจังแบบนี้ก็ได้นะ5ใบให้กับคนโสดธาตุน้ำค่ะกรกฎพิจิกมีนนะจะเป็นยังไงบ้างโสดจะโสดสนิทหรือว่าแบบจะมีคนคุยเบาๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะมาเป็นไง5ใบค่ะปึ๊บ4ดาบค่ะ9ถ้วยโอ้ขออภัยค่ะไพ่ Vice Versa ก็จะมี2ด้านนะมันก็จะต้องเลือกเปิดด้านที่มันเห็นชัดนะแล้วก็ Justice ค่ะ8เหรียญ แล้วก็เด็กถือเหรียญนะใต้สำรับเป็น3ดาบว้าว มีเซนส์จริงๆเปิ้ลคิดว่านะมันเป็นได้หลากหลายมากเลยนะคือถามว่าช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกผิดหวังเสียใจในบางเรื่องมาเปิ้ลไม่ได้คิดว่าเป็นแค่เรื่องความรักอย่างเดียวนะเพราะใต้สำรับมันเป็น3ดาบอาจจะมีเรื่องให้คุณผิดหวังไม่ได้ดั่งใจทำให้มันมากระทบจิตใจคุณอะไรแบบนี้เนาะคุณก็เลยเหนื่อยและอยากจะพักเบรกกับทุกๆเรื่องค่ะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะเปิ้ลคิดว่าเป็นแกนหลักที่คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่โฟกัสไปโฟกัสในเรื่องงานมากกว่าเพราะมีทั้ง Justice มีทั้ง8เหรียญและมีเด็กถือเหรียญมันอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องหน้าที่การงานการเงินคุณก็เลยเอาเวลาไปทำในส่วนนั้นเนาะแต่ว่าคุณก็มีเสน่ห์ด้วยนะคือนึกออกปะคุณอาจจะเหมือนแบบมันมีเรื่องให้คุณผิดหวังเสียใจแล้วคุณก็เหมือนไม่อยากมีความรักความสัมพันธ์ณตอนนี้แต่ถามว่ามีคนเข้ามาคุยคุณคุยไหมคุณคุยนะคุณรับโอกาสนั้นแต่ว่าคุณจะ treat ทุกคนให้เป็นเพื่อนอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนแนะนำเจอกันจากแบบสังคม connection หน้าที่การงานได้หมดเลยแต่คุณก็จะเหมือนแบบฉันรู้ตัวเองว่าฉันยังไม่พร้อมที่จะมีใครหรือคนที่เข้ามาคุณยังรู้สึกว่ามันไม่ได้ connect ขนาดนั้นนึกออกปะคุณก็เลยคุยเป็นเพื่อนไปก่อนค่อยๆดูไปยังไม่ได้รีบเพราะคุณรู้ว่าคนที่จะเข้ามาแล้วเป็นคนที่ใช่จริงๆอ่ะมันต้องเป็นคนที่คุณ connect เป็นคนที่คุณรู้สึกได้อย่างที่มันบอกคนธาตุน้ำจะเป็นคนที่มีความละมุนละไมคุณจะจับอารมณ์ความรู้สึกของคนได้เร็วใครที่แบบว่านอยอ่ะคุณก็จะรู้สึกเหมือนคือถ้าใครมีพลังลบคุณจะรู้สึก down ตามแต่ถ้าเกิดใครเป็น energy บวกๆคุณก็จะรู้สึก happy กับการที่ได้คุยกับคนคนนั้นเนอะซึ่งณตอนนี้มันรู้สึกว่ามันมีเรื่องให้คุณไม่โอเคในใจคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนอะแล้วคุณก็ไม่พร้อมที่จะคุยกับใครและคนที่เข้ามาก็ยังไม่ได้ถูกสเปคขนาดนั้นคุณก็เลยคุยเป็นเพื่อนๆไปก่อนค่อยๆพัฒนาไปเพราะบางทีมันมีความเอ๊ะนะ บางคนอะดูทรงตอนแรกอะเหมือนจะดีคุณก็เปิดใจคุยใช่ไหมแต่ว่ามันมีความเอ๊ะนิดนึงว่าเอ๊ะ คนคนนี้ยังไงก็เลยลองพิจารณามันอาจจะมีบางจุดที่คุณไม่โอเคกับเขาก็ได้คุณก็เลยเหมือนให้โอกาสนะค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆดูแบบนี้ก่อนก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นคนโสดคุณจะไปโฟกัสทำงานหาเงินอยู่กับเพื่อนฝูงสังคมค่ะคุณอาจจะ ไม่ได้รีบร้อนในเรื่องความรักละมันเป็นไพ่ของการนั่งพักเห็นป่ะคือพักเหนื่อยแบบไม่ไหวแล้วฉันขอพักก่อนที่ผ่านมามันอาจจะแบบพยายามมามากเหนื่อยมามากหรือใดๆก็ได้ทำให้คุณเหมือนแบบเหนื่อยจังเลยหรือถ้าเกิดใครไม่มีความรักนะที่ผ่านมามันอาจจะมีการงานการเงินวุ่นวายทำให้คุณเหนื่อยคุณเลยเหมือนแบบขอพักก่อนพักกายพักใจอยู่กับตัวเองก่อนให้แบบมีเวลาพักผ่อนอยู่กับตัวเองบ้างนะที่ผ่านมาแบบอย่าเพิ่งรีบถึงเรื่องมีความรักเลยแค่จะมีเวลาพักยังไม่มีเลยแบบเนี้ยก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่มีคนเข้ามาคุยนะเปิดใจคุยค่ะแต่ว่าให้คุณเชื่อในเซนส์คุณเองถ้าคนไหนมันยังไม่ได้ถูกสเปคขนาดนั้นก็ treat เป็นเพื่อนไปก่อนคุยเป็นแบบเพื่อนแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เจอคนที่มันน่าจะสนใจอ่ะมันก็คิดว่าคุณจะเปิดใจซึ่งถามว่าจะเจอในช่วงนี้ไหมก็เรื่อยๆค่ะถือว่าเป็นการช้อปปิ้งไปเนอะแล้วก็เอาเวลาไปทำงานหาเงินก่อนเพราะว่าดูแล้วการงานดีการเงินดีเนาะไปโฟกัสตรงนั้นก่อนนะคะต่อมาไพ่ Love Story Oracle ค่ะคนโสด ความรัก Energy ในช่วง 16-28 กุมภาพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะธาตุน้ำค่ะ Rejection เนี่ย คือที่ผ่านมาคุณอาจจะถูกปฏิเสธไงเพราะว่ามันมี3ดาบใช่ไหมคุณผิดหวังเสียใจมาคุณอยากพักมันเป็นอะไรที่จบไปละแต่ว่ามันจะมีโอกาสที่จะมีคนมาจุดไฟให้คุณใหม่นะถึงบอกว่ามันมีโอกาสดีๆเข้ามามีเด็กถือเหรียญนะเข้ามาแต่ว่าอย่ารีบเพราะว่าตัวคุณเองก็กลัวด้วยคุณก็กลัวแบบเฮ้ยมันจะยังไงมันแบบปลอดภัยไหมนู่นนี่นั่นให้เชื่อความรู้สึกของตัวเองค่ะเนี่ยสัมผัสพิเศษเชื่อว่าตอนนี้ฉันพร้อมหรือยังถ้าคุณยังไม่พร้อมคุณคุยได้นะแต่ยังไม่ต้องรีบค่อยเป็นค่อยไปมันจะสามารถนะสิ่งเก่าๆที่มันผ่านไปแล้วมันคือมันผ่านไปแล้วนะเห็นปะแต่คุณจะสามารถมีสิ่งดีๆใหม่ๆเข้ามาได้เพราะฉะนั้นเปิดใจให้กับตัวเองถ้าไม่พร้อมพักก่อนนะอย่าไปคิดว่ามันจะมีแต่คนไม่ดีเข้ามานะเปิ้ลคิดว่ามันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแค่ต้องค่อยเป็นค่อยไปคุณจะเหมือนแบบพลิกฟื้นตัวเองได้อะถ้าคุณพักเสร็จนะถ้าคุณเหนื่อยเปิ้ลก็คิดว่าคุณพักก่อนเนี่ยเป็น4ดาบเนี่ยพักพอคุณพักกายพักใจไปโฟกัสในเรื่องการงานการเงินอยู่กับเพื่อนฝูงสังคมจนจิตใจมันโอเคขึ้นอ่ะนั่นแหละคุณก็จะพร้อมจะลุกโชนและมีความรักครั้งใหม่ได้อย่างแน่นอนอันนี้คนโสดนะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้ไม่ไหวก็พักก่อนแต่ตอนนี้คุณมีเซนส์แหละใครที่มาดีคุณก็คุยได้ใครที่คุณรู้สึกว่าแปลกๆก็อย่าไปคุยกับเขาเสียเวลาเนาะต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะมีคนคุยนะแต่ว่าคือไม่ว่าจะเพิ่งคุยหรือคุยมานานแค่ไหนก็ตามนะแต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าเราเป็นอะไรกันยังไม่มีสถานะใดๆเลยอะไรอย่างงี้เนาะจะเป็นยังไงบ้างในช่วง 16-28 กุมภาพันธ์นะพลังงานความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างคะในช่วง 16-28 กุมภาพันธ์ 65 นะโอ้ ไพ่ร่วงเอาใหม่ค่ะขอ5ใบให้กับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะ5ใบนะมา โอเคปึ๊บ ขึ้นมา Emperor โอ้ก็เน้นการงานนะ ว้าว Devil 10 ดาบ ว้าว 8 เหรียญ เหมือนกับคนโสดเลยไหมเนี่ย เด็กถือเหรียญเหมือนกันเลย ใต้สำรับเป็น High Priestess ใช่เลยคุณมีเซนส์สุดๆ High Priestess กับสัมผัสพิเศษขึ้นมาเนี่ยเหมือนกันเลยนะว่า คุณมีเซนส์มาก แปลว่าถ้าเกิดอะไรที่เป็นสัญญาณธงแดงหรือคุณเอะนะ อย่ามองข้ามนะ บางทีอ่ะเราเหมือนพยายามแบบอยากให้ความสัมพันธ์ไปต่อใช่ไหมเราก็พยายามจะแบบเราลุ่มหลงเขาอะมันมี Devil อะเรารู้สึกว่าแบบเรายังเสพติดเขาอยู่ เรายังอยากได้ความสัมพันธ์ คือต้องบอกนะว่ามันเป็นความลุ่มหลงนะ มันไม่ใช่ความรักนะ เพราะว่าบางทีอ่ะคุณคุยมานาน แล้วคุณรู้แล้วว่าเขาเป็นคนประมาณยังไง แล้วเราก็เหมือนแบบ แต่เรายังอยากได้อ่ะ เราก็เลยอดทน แล้วเราก็ยอมเจ็บปวดทรมานอยู่ในความสัมพันธ์ ทั้งที่มันมีสัญญาณเตือนคุณนะ อันนี้กรณีคนที่มีปัญหาความสัมพันธ์นะ เหมือนกับเรารู้อยู่แล้วว่าทำไมมันถึงไม่พัฒนา เพราะว่าเขาเอาเราเก็บไว้ในที่ลับ เขาไม่เปิดเผยเราสักที อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีคนอื่นอีก หรือว่าเขาไปคุยกับคนอื่นหลายคนอะไรเงี้ย อาจจะไม่ใช่มีแค่คุณคนเดียว แล้วคุณก็เลยรู้สึกว่าเขาก็ดูไม่ได้มีทิศทางว่าจะพัฒนากับเราสักทีอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ แล้วคุณก็ทนอยู่กับความเจ็บปวดนั้น เพราะความลุ่มหลง ต้องบอกว่าให้คุณเชื่อเซนส์นะ อันที่หนึ่งคือมันมี High Priestess นะ คุณรู้ว่าอะไรเกิดขึ้น แต่ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณอะ หลับตาไม่ยอมรับมันหรือเปล่า ถ้าคุณเปิดใจยอมรับมันว่าสิ่งที่คุณเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแล้วเป็นสัญญาณธงแดงอะถ้าคุณเปิดตาจริงๆอะคุณจะรู้ว่ามันเป็นยังไง มันไม่ได้มองว่ามันถูกหรือผิดนะ แต่แค่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณพร้อมคุณเปิดใจอะสิ่งที่คุณคิดนั่นแหละทั้งหมดมันคือความจริงทั้งหมดนะ แล้วถ้าเกิดเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราเหมือนแบบเป็นมือที่3คนที่3หรือเขามีคนอื่นยังไม่ได้ชัดเจนจริงจังอย่าไปซีเรียสกับมัน คือถ้าเกิดว่าเขามีคู่แล้วถ้าทำใจได้ขอให้คุณเดินออกมาเนาะเพราะว่ามันอยู่ไปมันก็ไม่ได้เห็นว่ามันจะมีการพัฒนาแต่มันอยู่ด้วยความลุ่มหลงเท่านั้นเองทางกายอะไรแบบเนี้ยหรือว่าเปลือกภายนอกแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีใครหรอกแต่ว่าเขายังไม่หยุดสักทีอะแล้วคุณยังหวังกับคนคนนี้อยู่คุณก็แค่ต้องทำตัวสบายๆค่ะเหมือนแบบถือว่าเป็นโอกาสหนึ่งที่เข้ามาแล้วคุณก็โอเพนคือถ้าเกิดมันมีคนที่ดีก็เข้ามาคุณก็คุยด้วยไม่ได้แบบต้องไปรอคนนี้คนเดียวเนี่ยคุณจะทุกข์น้อยลงคุณจะไม่เป็น10ดาบเนอะบางทีมันเหมือนแบบหลายรอบแล้วอะจนคุณเหมือนแบบชาชินโดนแทงจนแบบนอนไม่ไร้ความรู้สึกอะไรแบบเนี้ยไปแล้วก็ได้เนอะหรือบางทีเราก็รู้สึกว่าแบบไม่เอาแล้วดีกว่าความรักคือพยายามจะไม่ไปโฟกัสมันไม่พยายามจะไปสนใจมันแล้วเอาเวลาไปทำงานหาเงินก็เป็นไม่ได้เพราะว่าคนโสดกับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะมีไพ่คล้ายกันเยอะเนอะคือ อาจจะเหมือนแบบมีข้ออ้างว่าเขาแบบทำงานไม่มีเวลาให้คุณแบบนี้ก็ได้นะอาจจะเป็นข้ออ้างเดิมๆซึ่งคุณอาจจะมีความรู้สึกในใจว่าไม่จริงหรอกต้องไปมีคนอื่นแน่เลยให้คุณลองดูลองเชื่อไม่อยากให้คุณนอยนะแต่อยากให้คุณเชื่อสัญชาตญาณตัวเองเพราะว่าคุณมีจริงๆนะแต่ว่าถ้าเป็นตัวคุณเองที่ทำงานหาเงินวุ่นวายอะไรเงี้ยไปโฟกัสเรื่องการงานก็ไปทำก่อนให้ระวังสุขภาพเท่านั้นเองนะว่าอาจจะแบบทำงานหนักเกินไปแต่ว่าเปิ้ลคิดว่าน่าจะเป็นความคิดเยอะคิดมากในเรื่องความรักมากกว่าแต่ถ้าเกิดอีกอันนึงนะที่เปิ้ลอยากให้คุณทำเลยคุณกลับมาคิดนะจากไพ่นะที่เปิ้ลเห็นนะคือ คือตอนนี้เปิ้ลไม่รู้ว่าคุณรักเขาหรือเปล่านะ เพราะว่าเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณรักเขาขนาดนั้น แต่ว่ามันอาจจะเป็นความยึดติด ความลุ่มหลงในแบบว่าโปรไฟล์ เปลือกหน้าตา หรือว่าเซ็กส์หรืออะไรแบบนี้ที่แบบจริงๆมันเป็นการอยากเอาชนะหรือเราอยากได้แต่จริงๆเราอาจจะไม่ได้เหลือความรักให้กับเขาแล้วก็ได้นะในกรณีที่เป็นคนแบบคุยกันมานานนะแต่ถ้าเป็นคนใหม่ๆ ให้ระวังความลุ่มหลงให้คุณเช็คประวัติเขาให้ดีก่อนเพราะว่ามันเหมือนกับคุณจะชอบเขาที่เปลือกนะแล้วมันอาจจะไม่ work ก็ได้นะอันนี้เป็นกำลังใจให้อันนี้แค่แบบ ให้ระวังก็แล้วกันในสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะถ้ามันไม่ได้มี issue อะไรเลยในเรื่องความรักความสัมพันธ์ว่าเอ้ยคุณมีเอะกับเขานะก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะต้องค่อยเป็นค่อยไปแบบช้าๆเพราะว่าช่วงนี้มันยังไม่พอดีอาจจะอย่างที่บอกอะว่าคุณติดงานเขาติดงานไม่ค่อยได้มีโอกาสสานสัมพันธ์กันเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยต้องค่อยเป็นค่อยไปเพราะมันเป็นไพ่เหรียญเนาะรีบไม่ได้อะถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหานะมันก็ยังไปต่อได้นะไม่ได้เห็นว่าแบบคุณจะยังไม่อยากไปต่อต่อมา Love Story Oracle ให้กับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะธาตุน้ำนะเป็นยังไงบ้าง Security เนี่ยคุณต้องการความปลอดภัยไม่ได้คิดว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันปลอดภัยถ้าคุณ ไม่ได้มีเอะนะความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อได้แต่มันต้องค่อยเป็นค่อยไปถ้าคุณอยากจะฟูมฟักหัวใจของคุณนะคุณก็ต้องค่อยๆนะอีกนัยหนึ่งคือที่เป็นมองคือไพ่อยากจะบอกว่าขอให้คุณกลับมารักตัวเองค่ะไพ่ security เห็นไหมคุณควรจะได้รับความรักที่มีการฟูมฟักเห็นป่ะเนี่ยหัวใจคุณนะอยู่ในแบบที่ที่แบบมีการแบบที่นุ่มๆอ่ะนึกออกป่ะแบบว่ามี protect มีการปกป้องเพราะฉะนั้นความรักคุณคู่ควรกับการที่คุณจะมีความรักที่ปลอดภัยที่มีคนแบบว่ามาเอาใจใส่ทนุถนอมนะไม่ใช่ความรักที่แบบเจ็บปวดทรมานเป็น10ดาบแบบนี้ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ความรักที่คุณรู้สึกว่าทุกข์ทรมานเจ็บปวด เนี่ยคุณต้องถามตัวเองแล้วว่าคุณรักเขาจริงๆหรอหรือมันเป็นแค่ความลุ่มหลง ความรักที่แท้จริงที่คุณอยากได้คืออะไรกันแน่คุณต้องการความปลอดภัยใช่ไหมคุณต้องการความไว้วางใจใช่ไหมคุณต้องการความรักที่สามารถมั่นคงก้าวหน้ายั่งยืนยาวนานได้ใช่ไหมถ้าใช่สิ่งที่คุณเจออยู่ตอนนี้มันใช่หรือเปล่านะคุณต้องถามตัวเองแต่ว่าจากไพ่อะมันบอกแหละว่าจริงๆแล้วคุณต้องการความรักที่มันปลอดภัยใช่ไหมนะให้คุณลองถามตัวเองนะคะเป็นกำลังใจให้มากๆสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เชื่อเซนส์ของคุณเองค่ะ แล้วพอคุณเชื่อเซนส์คุณเปิดตาเปิดใจนะมันจะบอกว่าหลักฐานมันจะตามมา แต่บางทีตอนนี้เราเหมือนพยายามปิดกั้นปิดตาแบบกลัวรู้ความจริงอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่เปิดเผยก็เป็นไปได้นะอันนี้กรณีคนมีเคสนะใครไม่มีก็ไม่ต้องหน่อยนะคือแบบคือคนที่เข้ามาดูส่วนใหญ่อะมันก็รู้สึกว่ามันก็ต้องมีปัญหาความรักแหละถึงได้มาดูถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณสบายดีคุณก็ไม่ต้องดูนะคะต่อมาคนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนค่ะธาตุน้ำนะความรักในช่วง 16-28 กุมภาพันธ์จะเป็นยังไงบ้างมา5ใบค่ะ มาปุ๊บ ทำงานหาเงินหมดเลยอะทั้ง3อันนะมี8เหรียญก็เลยเห็นปะ Justice นะ9ถ้วย4ดาบจริงๆมันคล้ายกันหมดเลยนะแต่ว่ามี Magician ค่ะและใต้สำรับเป็น9ดาบมีความนอนไม่หลับคิดเยอะคิดมากเปิ้ลคิดว่าน่าจะมุ่งเน้นในเรื่องการงานนะคนมีคู่นะเหมือนการงานอาจจะแบบว่าทำงานหนักมีเรื่องแบบอะไรเยอะแยะเข้ามาให้คุณปวดหัวในเรื่องหน้าที่การงานก็ได้มีทั้ง Justice มีทั้ง8เหรียญนะคือทำงานหาเงินบางทีเหมือนแบบเรามีค่าใช้จ่ายเรามีความกังวลเราต้องใช้เงินอะไรแบบนี้เราก็เหนื่อยต้องบอกว่ามันมีความเหน็ดเหนื่อยอยู่ในนั้นอาจจะนอนไม่ค่อยหลับกังวลเยอะแล้วก็แบบเหมือนแบบถ้าการงานบางคนติดขัดคือไม่ได้แปลว่าอาจจะงานเยอะนะแต่หมายคุณกังวลอะว่าจะมีงานไหมแบบว่าจะว่างงานจะตกงานหรือเปล่าแล้วมีความกังวลในเรื่องการงานก็ต้องบอกว่ามี Magician นะถ้าคุณตั้งใจจริงๆคุณจะสามารถทำได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องนอยไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปถ้าเป็นเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องความรักนะส่วนในเรื่องความรักก็อย่าไปเครียดคิดเยอะคิดมากเพราะใต้สำรับมันมีความคิดเยอะคิดมากใช่ไหม9ดาบคือคิดเยอะไป จริงๆมันไม่ได้มีอะไรมากแต่คุณอะเหมือนแบบเชื่อว่าตัวเองแบบคิดว่ามันต้องใช่แน่เลยจนทำให้ความรักความสัมพันธ์มีปัญหาได้บางทีเรารู้สึกว่าเหมือนแบบทำไมความรักมันดูนิ่งๆทำไมเขาดูเนิบๆทำไมมันความรักมันดูแบบเอ้ยหรือว่าแบบไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่าเจ้าชู้อะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้แต่ก็ต้องบอกนะว่าความรักของคุณยังดีอยู่นะถ้าคุณเป็นแฟนกันเป็นคู่กันที่เป็นตัวจริงนะ เหมือนเป็นแฟนตัวจริงอะเหมือนเปิดเผยอะนะมันมี justice แปลว่าความรักของคุณยังรักกันดีอยู่นะมี9ถ้วยด้วยก็คือแฮปปี้ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่ามันอาจจะเหมือนแบบนิ่งๆ4ดาบอะเหมือนกับว่าความรักมันอาจจะนิ่งๆอาจจะเหมือนพูดคุยกันน้อยก็แนะนำนะคะว่าต้องหันมาพูดคุยกันบ้างคือบางทีความคิดเยอะคิดมากของคุณอะคือคิดเองเออเองนะไม่ได้มาคุยกับคู่ว่าเอ้ยทำไมความรักมันนิ่งๆเราแบบอยากทำอะไรนู่นนี่นั่นคือถ้าอยากให้ความรักมันดีคุณสามารถ action ทำเองได้ไม่ต้องรอให้คู่มาทำให้นะมันเหมือนแบบมันไปเรื่อยๆเนิบๆนะ8เหรียญนะ4ดาบนะมันเหมือนนิ่งๆคือรักกันดีไหมก็ต้องบอกว่ามันก็ยังรักกันดีแต่ทำไมไม่รู้มันมีความคิดเยอะคิดมากเนี่ยถ้าคุณถามตัวเองแบบนี้นะก็คือต้องพูดคุยกับเขาแหละว่าโอเคเราไปหาที่เที่ยวไปแบบกินดื่มไปแบบมีเดทหรือทำอะไรให้มันแบบว่ารำลึกความหลังแล้วความสัมพันธ์มันก็จะดีคือยังมั่นคงกันดีอยู่มากแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เปิ้ลเห็นคือความคิดเยอะคิดมากของคุณเองถ้าเป็นเรื่องความรักนะ ไม่ได้มีอะไรสามารถพูดคุยเปิดใจกันได้แล้วมันจะมีการเดินหน้าแก้ปัญหากันเนาะ ไม่ต้องเหนื่อยอะไรกับความรักความสัมพันธ์มากนะสามารถไปต่อได้อย่างมีความสุขแต่ถ้าความรักคุณดี happy ไม่ได้เครียดอะไรเรื่องความรักเลยคุณอาจจะไปโฟกัสและกังวลในเรื่องการงานอุปสรรคส่วนตัวการงานเฮ้ยแบบจะมีงานเข้ามาไหมแบบตกงานอยู่หรือว่าทำงานหาเงินจะทำยังไงให้มันมีเงินเยอะๆดีเพื่อจะแบบ สร้างฐานะอะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปคนมีคู่เป็นคิดว่าโอเคนะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากต่อมา Love Story Oracle ค่ะคนมีคู่นะความรักในช่วง 16-28 กุมภาพันธ์ 65 นะคะพลังงาน Energy จะเป็นยังไงนะคนมีคู่ค่ะ ปึ๊บ โอ้ เหมือนคนโสดเลยอะคือ rejection นะคะ เป็นไพ่ของการปฏิเสธ ให้คุณแบบว่า ignore สิ่งที่ไม่ดีไปและเริ่มต้นจุดประกายอันใหม่นะ อย่างที่บอกแหละว่า หลายๆคนถ้าผ่านความผิดหวังในเรื่องการงานมาบางคนตกงานล้มเหลวอะไรมานะ คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ มีไพ่ Magician มันบอกเลยว่าคุณจะสามารถผ่านไปได้ ขอแค่คุณมีความตั้งใจจริงนะ แล้วมีสติใช้เหตุผลอย่าใช้อารมณ์ มันจะผ่านไปได้ คุณคิดเยอะคิดมากมากเกินไป เมื่อไหร่ที่คุณพักหายเหนื่อย คุณพร้อมคุณเดินหน้าได้ ถ้าตอนนี้คุณยังเหนื่อยอยู่พักก่อนได้นะ คือคุณไม่ต้องรีบบอกงี้เลย เพราะว่าคุณพักแล้วเดี๋ยวคุณเริ่มแบบอย่างมีสติโดยไม่ใช้อารมณ์นะ การงานหรือเรื่องใดๆที่เป็นอุปสรรคปัญหามันจะผ่านไปได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องความรัก คุณอาจจะรู้สึกคิดเยอะคิดมากเหมือนมีความกังวลหรือความสัมพันธ์มันดูเหนื่อยๆมันเบื่อๆมันเหมือนอยู่กันมานานมันกลายเป็นนิ่งๆเนิบๆอะไรเงี้ยแล้วคุณไม่โอเค เปิดใจพูดคุยค่ะ Magician เป็นไพ่ของการใช้เหตุผลพูดคุย วิเคราะห์เนาะแล้วพอพูดคุยกันเสร็จนะเปิ้ลจะบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณมันจะกลับมารุกโชนแบบนี้ได้นะคือยังรักกันดีอยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะค่อยๆแก้ปัญหาไป ถ้าคุณมีอะไรคุณพูดให้คู่ฟังเปิ้ลก็เชื่อว่าคู่จะรับฟังคุณและคุณจะจุดติดในความรักความสัมพันธ์ของคุณได้ใหม่นะคะโอเค จบไปแล้วสำหรับความรักของคนธาตุน้ำนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วก็มาพูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ พบกันใหม่ครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ